หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย มาตรา กก กด กน และกบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านวังหิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง ครูผู้สอน นางสาวพิทยาภรณ์ สูแพะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำมาตรากก กด กน และกบ ตามคุณครูนะคะ ประมุข วิหก ยกเมฆ เอกราช สุขภาพ คำนวณ ปฏิทิน เกียจคร้าน จักรวาล สันนิษฐาน ไหวพริบ ปรารภ แบบฉบับ สัปหงก อิสรภาพ พิชิต ปฏิเสธ ราษฎร อุทยาน อัตโนมัติ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านให้คล่องนะคะ